วันนี้ปุ้มนาคาค้าที่ดิน มาอัปเดตสวนมะม่วงนะคะ วันนี้ได้เข้ามาที่สวนมะม่วง ยังอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเรามาถ่ายมุมสูงให้ดูนะคะ จ้ะ ยังอยู่ค่ะ สวนมะม่วง สามสิบห้า ไร่ ขายนะจ๊ะ ตอนนี้ลดเหลือห้าล้านห้าแล้วนะคะ เหลือห้าล้านห้าค่ะ สวนมะม่วง สามสิบห้า ไร่ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ วันนี้อัปเดต ฝั่งตรงข้ามน่าจะเป็นสวนฝรั่ง นี่ค่ะของเรา สวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง สามพัน ต้นค่ะ มีระบบน้ำเรียบร้อย วางระบบน้ำไว้หมด สามสิบห้า ไร่ มะม่วงนี่หกปีแล้วนะคะ อายุต้นหกปีค่ะ ถ้าคนดูแลดีๆก็โอเคนะคะ ใช้ได้อยู่ อันนี้เราถ่ายมุมสูงค่ะ ก็ อันนี้เราคิดราคาที่ดินนะคะ แถมบ้าน แถมสวน นะคะ อันนี้ก็ทำอย่างดี ทำหมดเป็นล้านนะคะ ค่ะ ในบ้าน แล้วก็ระบบไฟ ระบบน้ำ ลงหม้อแปลงค่ะ ลงหม้อแปลงไฟ เฉพาะไฟตรงนี้ก็ทำไปสองแสนกว่า แล้วก็มีน้ำบาดาล มี มีสระน้ำค่ะ สระน้ำก็อยู่ที่หนึ่งไร่สองงาน แล้วก็มีเจาะบ่อบาดาลด้วยค่ะ บ่อบาดาลนี้ก็เพื่อที่จะเอาน้ำเข้าไปเติมในสระ ระบบน้ำวางหมดค่ะ ตอนนี้ลดนะคะ เหลือห้าล้านห้าค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาดูแลจริงๆ อัปเดตค่ะ สวัสดีค่ะ